ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงานมาดูแนวทางของการตัดผมหรือการดัดผมในแนวของ Afro นะครับว่า KTO by Academy เราดัดลักษณะอย่างไร และเราตัดลักษณะแบบไหนครับพอยแรกจุดแรกนะครับ เรามีการเริ่มลักษณะของการตัดในส่วนของซีกด้านหน้า ให้อยู่ในระดับความคิ้วหรือช่วงตานะครับพอยที่ 2 ก็วางกรอบวางลายวางชายวางแนวในโซนของซีกด้านข้างนะครับ ให้โค้งมนอยู่ลักษณะของปลายหูนะครับ อันนี้เป็นการทำงานเป็นการที่เรามารวบรัดในการคัดหรือการตัดในแนวทรงของอัฟโรหรือเป็นหยิกแอฟริกานะครับ การทำงานแน่นอนครับเราการสร้างกรอบก็คือต้องการให้รูปลักษณ์หรือขอบลายชายแนวตามที่นะครับน้องนางแบบเขาต้องการนะครับเขาต้องการให้มีความสั้นอยู่ระดับแค่บ่านะครับ ไม่ต้องการให้ยาวมากก็คือร้อนนะครับนะฮะสองก็คือการหวีปัดหวีเสยหรือการดัดให้หยิกนะครับเป็นสไตล์ของอัฟโรหรือเป็นหยิกในลักษณะของโมลิเนกนะครับอันนี้เป็นการทำงานที่ออสสมจิตนะครับดิษภักดีหรือ KTO Academy มาเล่ากล่าวนะครับ หลังจากที่เราได้ขอบความหมายก็คือ 1 ซีกด้านหน้าคืออยู่ระดับคิ้วหรือตานะครับ 2 ก็คือปลายหูนะครับ 3 ก็คือโซนของซีกด้านหลังอยู่ระดับบ่านะครับ อันนี้ก็คือการสร้างกรอบนะครับในการคัดหรือการตัดในแนวของอัฟโรนะครับ การทำงานในลักษณะของ area หรือพื้นที่ลักษณะของ crown area ที่เรากำหนดเนี่ยแน่นอนนะครับ บางท่านอาจจะลักษณะของต้องการเขาเรียกว่าโซนนะครับอาจเป็นบางท้ายทอยอาจจะยาวแล้วก็อาจจะไว้เป็นลักษณะของ long hair นะครับ ส่วนการตัดหรือโซนของซีกด้านบนหรือกึ่งกลางของศีรษะแน่นอนนะครับ เราตั้งตัว center นะครับหรือเป็นกึ่งกลางที่เป็น guideline เพื่อนำพานะครับการวาง center ก็คือการตัดในโซนของซีกด้านกลาง การดึงในลักษณะโซนของซีกด้านข้าง การสร้างในลักษณะของการเชื่อมในโซนของด้านหน้า และกึ่งกลางของศีรษะเป็นการเชื่อมหรือเป็นการต่อเพื่อให้ทรงหรือรูปแบบหรือการทำงานในกึ่งของ KTO Academy เนี่ยมีการลักษณะของการพลาดหรือการทำงานที่ง่ายขึ้นนะครับ ขอบลายชายแนวแน่นอนนะครับ ที่เราวางจุดไว้ 1 ขอบนะครับด้านหน้า 2 ด้านหลังหู 3 ก็คือท้ายทอย 4 ก็คือกึ่งกลาง 5 คือการเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านหน้า และเชื่อมหากึ่งกลาง 6 ก็คือเอาโซนของซีกด้านหลังนะครับ ยกมาเชื่อมต่อในลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart อันนี้ก็คือเป็นการทำงานในการ cut หรือการตัดในแนวของทรงอัฟโรแอฟริกานะครับ อันนี้เป็นการเสร็จแล้วนะครับ เรามาไล่ในส่วนของซีกด้านหลังจะเห็นนะครับ การดึงการโน้มหรือการยกผมขึ้นมา เพื่อต้องการให้เชื่อมต่อในโซนของซีกด้านหลังหรือกึ่งกลางของศีรษะหรือ crown area หรือรูปมงกุฎหรือรูป heart นะครับ อันนี้เป็นหลักการของการทำงานครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บในที่นี้ความหมายผมก็คือการเก็บซีกต่างๆ อาจจะเป็นซีกขวานะครับ แล้วก็ซีกซ้ายนะครับ โดยการแบ่งหรือการเป็นลักษณะของการคล้ายๆกลีบส้มนะครับ หรือเป็นช่องๆนะครับ เพื่อให้ลักษณะของการเช็คหรือเก็บสอบ เก็บลักษณะของทรงหรือการไล่ขอบของทรงให้เขาออกมา smooth หรือกึ่งของความสวยงาม เป็นการทำงานที่ออสสมจิตดิษภักดีหรือ KTO Academy นะครับเอาแนวในงานในกึ่งงานคอนเทนต์นะครับความหมายก็คือการที่เราจะสร้างลักษณะอย่างไรนะครับอาจจะเป็นมูลค่านะครับรายได้เพิ่มอาจจะเป็นสีสันในการทำงาน อาจจะเป็นลักษณะของการนะครับเป็นลักษณะคอนเทนต์ในรูปแบบของการรูปลักษณ์ในลักษณะของเทรนด์หรือเป็น look หรือเป็นสไตล์หรือเป็นลักษณะแนวลักษณะอินดี้นะครับเป็นลักษณะของการเสริมสร้างเป็นลักษณะของ part รูปแบบต่างๆ อันนี้มา mix หรือมาผสมผสานในการทำงานในรูปแบบของ KTO by Academy เสร็จแล้วนะครับเรามาเช็คลักษณะทรงหรือกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง หรือลักษณะของตีนผมหรือท้ายทอยนะครับเรามีการคุยกับเขานะครับว่าสั้นยาวอยู่เพียงพอไหมนะครับนะถ้าเขาต้องการให้สั้นเราอาจจะขยับขึ้นไปนิดนึงแต่ถ้าเขาบอกโอเคก็ finish จบอยู่แค่นี้นะครับอันนี้เป็นการทำงานนะครับเป็นหลักการของการเรียนรู้ หรือเป็นหลักการของการเสริมสร้าง หรือเป็นหลักการที่พัฒนาที่ออสสมจิตดิษภักดีนะครับเอาแนวทางของการศึกษาเรียนรู้จากอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีนะครับมา apply มาดัดแปลงมาแบ่งนะครับหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนชาวเสริมสวยทุกท่านนะครับได้ศึกษาและก็เรียนรู้นะครับจากอดีตนะครับก็คือเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนเสริมสวยนุชนาถบางลำพูหรือบางขุนพรหมเราเป็นครูมา 50 ปีนะครับเราก็เอาหลักการของการทำงาน เราก็เอาหลักการของการสอน แล้วเราก็เอาหลักการของการเรียนรู้ในรูปแบบของลักษณะของครูนะครับมา apply มาดัดแปลงกับ KTO by Academy หรือมาเสริมสร้างนะครับหรือมาแบ่งปันหรือมาแชร์ 4 ช่องทางนะครับอาจจะเป็นช่อง TikTok นะครับแค่นี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปรับชมได้นะครับเพียงท่าน add นะครับเอกลมๆครับ SOMJIT นะครับผมออส TikTok นะครับท่านก็สามารถศึกษาอาจจะดูการ cut การตัดนะครับอาจจะดูการ permanent คือการดัดอาจจะดูการลักษณะของการ dry หรือเป่าเซตท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กไปทางช่อง TikTok ได้นะครับส่วนนะครับทางยูนะครับ Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆนะครับอาจจะเป็นงานแข่งงานโชว์ตลอดงานแต่งหน้าหรือทำผมดาราทุกงานนะครับหรือรูปแบบของการเสริมสวยทุกรูปแบบทุกแขนงนะครับเรามีการ pan ไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับอันนี้แน่นอนนะครับเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาและเรียนรู้ได้ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูเทคนิคของการ permanent หรือการดัดนะครับโดยการดึงโดยการโน้ม หรือการโยกลักษณะของโซนของซีกด้านบน โดยการสับวางในลักษณะของโซนของซีกด้านข้าง ตลอดจนขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของด้านหลัง เพื่อให้ขอบปลายชายแนวออกมาในลักษณะของความกลมกลืน หรือลักษณะของความสวยงามครับ อันนี้เป็นการทำงาน อันนี้เป็นการที่ผมออสสมจิตดิษภักดีหรือ KTO Academy นะครับ เอาความรู้เอาการทำงานหรือเอารูปแบบต่างๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับออสมีทางช่องนะครับ YouTube เพียงท่าน add เข้าไปนะครับ อาจารย์ออสสอนตัดผมทาง YouTube นะครับ หรือนะครับหรือทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชน หลาย ๆ ท่านที่รับชมหลาย ๆ ท่านที่ชื่นชอบนะครับอาจจะเป็นตัดผมหญิงตัดผมชายเกล้าผมแต่งหน้าตลอดจนงานแข่งผมนะครับอาจจะเป็นในและต่างประเทศตลอดจนถึงงานเรียนรู้ทุกรูปแบบต่าง ๆ นะครับออสมีการ pan ไปทางช่อง YouTube หรือทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชนนะครับหรืออาจารย์ออสสอนตัดผมทาง YouTube ครับแค่นี้ท่านก็สามารถเรียนรู้ได้ทุกเวลานะครับ ส่วนทางนะครับทางช่องรีดนะก็แน่นอนนะครับออสมีการ pan เอาความรู้ต่างๆนะครับอาจจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับอาจจะเป็นลักษณะช็อตสั้นๆ อาจจะเป็นการทำงานในรูปแบบของสีสัน หรือการเพลิดเพลิน หรือลักษณะของหลักการ หรือการทำงานในรูปแบบของการ present งาน อันนี้ท่านก็สามารถจะติดตามและก็เรียนรู้ได้ทางช่องรีนะครับสี่ช่องทางนะครับ TikTok YouTube นะครับแล้วก็ Facebook Live แล้วก็ช่องรีนะครับ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพียงท่านชอบนะครับ เพียงท่านศึกษา เพียงท่านพัฒนานะครับ เพียงท่านเอาหลักการของ KTO Academy นะครับ ไปเผยแพร่หรือไปแชร์ไปศึกษาไปพัฒนา ท่านก็สามารถได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปคู่ๆกับเราได้นะครับ ครับวันนี้ผมออสสมจิตนะครับ ดิษภักดีหรือ KTO by Academy ขอขอบคุณนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ ที่ขั้นเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ ทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป ตอนนี้เป็นตอนที่1นะครับสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการเซตการจัดทรงนะครับ มาดูเทคนิคของการ dry หรือการเป่าทรง หรือการ trim การเล็มกันตลอดจนถึงการออกแบบในลักษณะของทรง Moulinex นะครับหรือเป็น Moulinex Afro นะครับเราทำลักษณะอย่างไรนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามตอนที่ 2 แล้วก็อย่าลืมนะครับนะการทำงานในรูปแบบของ KTO Academy เนี่ยเราเน้นลักษณะของการที่เป็นเสริมสร้าง หรือเป็นลักษณะกึ่งของสครูนะครับจากที่อดีตอย่างที่เกริ่นแล้วนะครับ ว่าเราเป็นครูเราต้องการที่จะเอาความรู้นะครับ หรือต้องการเอาเทคนิค หรือต้องการเอาความรู้ในแขนงต่างๆ สายวิชาชีพเนี่ยเผยแพร่หรือแชร์ หรือแบ่งปันนะครับให้ หลาย ๆ ท่านที่ชอบหรือรักงานตรงสายเสริมสวยนะครับครับ ผมออสแล้วก็ทีมงานก็ขอขอบคุณนะครับ ตลอดจนนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการเราอยู่นะครับ อาจจะเป็นลักษณะของน้องใหม่นะครับ หรืออาจจะเป็นลักษณะของแฟนคลับ อาจจะเป็นลักษณะกึ่งของ FC นะครับ หรือเป็นลักษณะของท่านที่กันนะครับกำลังที่จะเข้ามาศึกษาหรือเรียนรู้ในสายวิชาชีพ หรือแขนงของเสริมสวยนะครับ อันนี้ท่านก็สามารถศึกษา และก็เรียนรู้ไปคู่ๆนะครับกับเราได้นะครับ วันนี้และทีมงานแล้วก็ตลอดจนสายวิชาชีพกึ่งของเสริมสวย เราก็เรียนรู้ไปพัฒนาคู่ๆกันนะครับ สุดท้ายนะครับออสและทีมงานก็ขอขอบคุณตลอดจนเพื่อน หรือหลายสนะหลายท่านที่ยังเป็นกำลังใจให้นะครับ ความหมายก็คือนะครับมีการที่ลักษณะของการบอกกล่าวนะครับ ว่าขัดหน้านะครับอยากจะดูดัดนะครับถอดหน้าอาจจะดูการเกล้าผมนะครับช็อตหน้าอาจจะดูลักษณะของการแต่งหน้านะครับ หรือลักษณะของการเรียนรู้ใน แขนงของลักษณะของ hairpiece อันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ท่านนะครับเป็น guideline หรือเป็นการนำพา หรือเป็นการวางลักษณะของรูปแบบ หรือเป็นการที่นะครับคอมเมนต์ในลักษณะรูปแบบต่างๆ อันนี้เป็นพลัง หรือเป็นการเสริมสร้างในลักษณะของนะครับของท่านที่ลักษณะของการ ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในตอนที่2นะครับตอนแรกก็คือการ cut หรือการตัดในแนวของทรงอัฟโฟรแอฟริกานะครับคือการสร้างกรอบนะครับ1ด้านหน้าอยู่ระดับตาหรือคิ้วนะครับ2ก็คือลักษณะของปลายหูนะครับ3ก็คือการเชื่อมต่อในลักษณะของการสร้างกรอบนะครับ4ก็คือโซนของซีกด้านหลังให้อยู่ระดับของบ่านะครับ5ก็คือการไล่ในลักษณะโซนของกึ่งกลางหรือลักษณะของ crown area นะครับ6นะครับก็คือการเก็บลักษณะของขอบหรือทรงเป็นชั้นๆนะครับสุดท้ายนะครับเรามา permanent หรือดัดนะครับพอดัดเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูเทคนิคของการเช็คหรือการเก็บทรงในกึ่งของอัฟโฟรแอฟริกาหรือเป็นกึ่งของโมลิเน็กนะครับครับ point ลายแนวจุดต่างๆที่เรา cut หรือการ permanent หรือการดัดไว้ต้องยอมนะครับบางทีบางครั้งนะครับสัดส่วนต่างๆอาจจะมีการเหลื่อมล้ำหรือชี้ออกมาบ้างนะครับงานที่ดีที่สุดก็คือการเก็บหรือการเช็คลักษณะของทรงจะเห็นนะครับการเช็คหรือการเก็บของทรงเนี่ยคือเราจะทำตามโครงสร้างหรือตามรูปแบบนะครับเราใช้หวีห่างๆนะครับลองหวีเช็คดูนะครับตรงไหนนะครับที่ปลายเขายังไม่สวิงหรือยังไม่ลักษณะของการ move หรือเข้าไปในลักษณะของการที่เกาะตัวอยู่นะครับเราก็มีการ trim มีเล็มหรือการแต่งเช็คของทรงเพื่อให้ทรงหรือ body หรือลักษณะของสัดส่วนเนี่ยออกมาให้เขากลมกลืนกันนะครับเสร็จแล้วนะครับอย่างเช่นโซนของซีกด้านบนนะครับขอบปลายใจแนวหรือลักษณะโซนของซีกด้านข้างนะครับอันนี้เป็นหลักการนะครับการเก็บแน่นอนนะครับเราดึงหรือเรายกนะครับเราวางจุดวาง point วางลายวางแนวหรือวางลักษณะของสัดส่วนเพื่อให้ทรงหรือขอบปลายแนวออกมามีความกลมกลืนหรือกึ่งของความสวยงามครับหลักการแน่นอนนะครับออสมีการดึงหรือการยกในสัดส่วนของการโค้งต่างๆอย่างเช่นโซน area หรือ crown area ในโซนของซีกด้านหลังรูปมงกุฎรูป heart หรือการเชื่อมต่อตลอดจนถึงด้านท้ายทอยจะเห็นนะครับทุกมุมฉากองศานะครับหรือขอบปลายใจแนวก็ออกมาได้ผิวหวานนะครับสุดท้ายนะครับเรามาจบโดยการเข้าเทคนิคนะครับหรือการ blow การไดการเป่าการเซตของทรงเราจะไดหรือเป่าเซตของทรงอย่างไรนะครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านนะครับออสมี4ช่องทาง ช่องทางแรกแน่นอนนะครับ TikTok นะครับเพียงท่าน add นะครับ A กลมๆครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok แค่นี้ท่านก็สามารถจะ replay นะครับกลับไปกลับมาดูแล้วดูอีกอาจจะเป็นตัดผมหญิงตัดผมชายเกล้าผมหรืองานแต่งหน้าหรือลักษณะของงานโชว์หรืองานแข่งตลอดจนถึงงานสอนงานเรียนรู้ในและต่างประเทศนะครับท่านก็สามารถจะแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง TikTok นะครับส่วนทางนะครับ Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารนะครับอาจจะเป็นงานที่ออสเคยไปแข่งนะครับจากอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีหรือเป็นการที่เราเรียนรู้นะครับโทนี่แอนกายโรเบิร์ตฟิลลิงอลันอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับยินหลุยดินฟอร์ดนะครับนะเดสปารีนะครับอเลสตอนเดสปารีหรือเป็นริกอักซี่นะครับที่อิตาลีนะครับหลายสถาบันหรือหลายที่นะครับที่เรามีโอกาสไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับเราก็มา apply มาดัดแปลงเอามาลงทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับหลายๆท่านที่ชอบงานของเสริมสวยท่านก็สามารถจะแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้นะครับทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับออสมีการแพนทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชนหลายๆคนที่ชอบงานในลักษณะของการตัดผมชายหลายๆท่านที่ชอบงานลักษณะของงานแข่งนะครับหลายๆท่านที่ชอบลักษณะของการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆนะครับท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้นะครับทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชนนะครับหรืออาจารย์ออสสอนตัดผมทาง YouTube นะครับอันนี้ก็คือเป็นการที่เราเผยแพร่หรือเป็นการแชร์หรือเป็นการที่เราแบ่งปันหรือเป็นงานที่เราสร้างสีสันในลักษณะรูปแบบต่างๆนะครับแผนแชร์ทางช่อง YouTube นะครับส่วนทางช่องรีนะครับแน่นอนนะครับออสนะครับมีการแผนไปนะครับหลายช่วงลักษณะของตอนแล้วนะครับหลายๆท่านที่ชอบงานช็อตสั้นๆหลายๆท่านที่ชอบงานลักษณะของงาน present หรือหลายๆท่านที่ชอบงานที่ในลักษณะของ hair show นะครับทุกท่านนะครับที่ชอบในกึ่งของแขนงของเสริมสวยหรือท่านก็สามารถที่จะเอาหลักการหรือการ apply หรือดัดแปลงในหลักหรือสายวิชาชีพของเสริมสวยเนี่ยมานะครับทางช่องลีดนะครับมาศึกษามาเรียนรู้หรือมาพัฒนานะครับได้นะครับทางช่องลีดนะครับสุดท้ายนะครับเรามาใช้แปรงกลมนะครับไดหรือแบ่งลักษณะของเป็นล็อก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 ในส่วนของซีกด้านหน้าส่วนด้านหลังก็อาจจะปล่อยลักษณะของการเป็น curve เป็นคลื่นเป็นหยิกเป็นลอนนะครับอาจจะเป็น silky นะครับอาจจะเป็น oil นะครับอาจจะเป็นเซรั่มนะครับหรือเป็นลักษณะของรูปแบบในการจัดเซตจัดทรงท่านก็สามารถที่ดูแลหรือบำรุงทรงได้นะครับสุดท้ายนะครับจะเห็นนะครับทรงอัฟโฟรแอฟริกานะครับหยิกนะครับหยิกได้สมใจเลยนะครับอย่างที่บอกว่านะครับถ้าท่านต้องการยาวเราอาจจะดัดให้ยาวกว่านี้นะครับแต่นะครับคุณน้องนางแบบก็ต้องการสั้นเขาบอกว่าหวีปัดปัดเฉยๆมันง่ายกว่าสบายเลยครับอันนี้เราทำ